นี่อาบี คุณทำอะไรของคุณกันแน่
หมายความว่าไง
อาบีคุณก็รู้ว่าในงานของเราผู้คนต่างโอ้อวด show off ใส่หน้ากากเข้าหากันและนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นคนที่มีตีสองหน้าใบหน้าที่จริงใจนั่นน่ะเป็นภรรยาของคุณนะเธอคือปลาเกียแต่ว่าคุณกลับทิ้งเธออย่างนั้นเนอะมันถูกเหรอเนี่ย คุณทำแบบนี้ได้ยังไง ผมว่าทำแบบนี้มันไม่ถูกเลยนะ
คุณหมายความว่าไงเนี่ย
เฮ้ยอาบีนี่ฟังนะ อย่าเข้าใจผมผิดสิผมนะพูดในฐานะเพื่อนผู้หญิงอย่างปลาเกียไม่มีวันเข้ามาในชีวิตคุณได้อีก วันนี้ผมเจอเธอเป็นครั้งที่สองครั้งแรกที่ผมเจอผมเข้าใจทันทีนะอาบีคุณจะเจ้าสาวไปปาร์ตี้ดิสโก้และเดทได้มากมายแต่ว่ามีเพียงเธอคนนี้เท่านั้นที่คุณจะสามารถใช้ทั้งชีวิตด้วยกันได้
คุณเป็นเพื่อนผมถึงจะอธิบายให้ฟังนะ ได้โปรดอย่ารบกวนเรื่องส่วนตัวของผมเลย ขอตัวก่อน
เออรบกวนคุณช่วยมากับฉันเดี๋ยวสิคะ
ผู้รับขับไวกว่านี้หน่อยสิ พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่สาวฉัน ตอนนี้พี่จะเป็นยังไงบ้างก่อนที่พวกนั้นจะทรมานพี่ไปกว่านี้ผู้รับ เราต้องไปให้ทันนะ
บุญบุญผ่อนคลายหน่อยสิเราใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียวเนอะ บุญบุญผมคิดอะไรออกแล้ว
อะไรเหรอ
ถ้าพี่ปลาเกียร์ไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้วงานแต่งจะเกิดขึ้นได้ยังไง
หมายความว่ายังไง
หมายความว่าผมจะรออยู่ในรถนี่แล้วคุณต้องไปหาห้องพี่สาวเลย
พาพี่ออกทางประตูหลังมาขึ้นรถเหรอ
ถ้าเกิดว่าพี่ปลาเกียร์ไม่อยู่ในงานงานแต่งก็ไม่สำเร็จสิแบบเนี้ย
ปูรับพูดอะไรของคุณ ทำไมพูดอย่างกับออกมาจากในหนังในละครล่ะ ถ้าลองได้หนีแล้วสักครั้ง ต่อไปก็ต้องหนีอยู่ร่ำไปเผชิญปัญหายังจะดีสักกว่า ชีวิตจะได้ง่ายขึ้นเยอะผู้รับ
ถูกของคุณบุญบุญผมเสียใจนะ ผมไม่รู้ว่าอะไรเข้าสิงให้คิดอย่างนั้นเนอะผมเสียใจจริงๆผมผิดไปแล้ว
ฉันไม่เข้าใจ คุณเป็นเพื่อนเราหรือว่านางเนิร์ดนั่นกันแน่เหรอฮะ จำได้ไหม คุณให้นางนั่นเดินแบบแทนที่จะเป็นฉัน และตอนนี้คุณอยากจะเข้าข้างมันอีก
ฟังนะ ที่ผมพูดเนี่ยเพราะว่าผมคิดจริงๆ
คิดอะไรจริง คิดว่านางนั่นเหมาะสมคู่ควรกับอาบีจริงๆน่ะเหรอ แล้วที่ว่าคนอื่นเป็นแค่พวกที่ไปปาร์ตี้ หมายความว่าอย่างไงอ่ะคนอื่นที่ว่า
ธนุคุณไม่ได้โง่ คุณก็รู้ดีว่าคนอื่นน่ะหมายความว่ายังไงนะ
หมายความว่าอย่างไง ไม่รู้เหรอว่าฉันคือใคร อาบีกับฉันน่ะเรารักกันนะ
รักเหรอ <laughs> เราต่างก็รู้ดีว่าความรักน่ะหมายความว่ายังไงในวงการนี้รู้ไหมว่าไม่ใช่แค่ผมหรอกนะแต่ว่าทั้งวงการนี่ต่างก็รู้ว่าทำไมคุณถึงงานหดหายก็เพราะว่าคุณน่ะอยู่แต่ในบ้านแทนที่จะอยู่ในกองถ่ายสตูดิโอรันเวย์หรือว่าแคทวอล์กส่วนอาเลียคุณน่ะเป็นน้องสาวของเขาไม่ใช่เหรอใครๆก็คิดร้ายกับอาบีได้ แต่ผมไม่คิดว่าคนคนนั้นจะกลายเป็นอาเลียจะบอกความจริงให้เด้อผมรู้สึกแย่แค่ไหนเกี่ยวกับอาบีผมไม่รู้ว่าคุณทำยังไงอาบีถึงได้หย่าแถมจัดงานแต่งให้ปลาเกียร์อีก แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยผมมั่นใจว่าคุณต้องไม่หยุดอย่างแน่นอน ไม่ห้ามอะไรเขาในเรื่องนี้แน่แต่ว่าจำไว้อย่างหนึ่งนะ ผมเชื่อว่ากรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมตามสนองอย่างแน่นอนคุณทำอะไรไว้กับใครสิ่งเดียวกันนั้นมันจะเกิดขึ้นกับคุณในไม่ช้านี้ และคุณก็จะต้องได้รับกรรมนั้นอย่างแน่นอน และผมคิดว่าถ้าคุณได้รับกรรมนั้นคุณน่ะสมควรโดนแล้วเพราะว่าคุณน่ะทำผิด
หมายความว่ายังไง คุณเป็นอะไรไปเนี่ย ก่อนที่ฉันจะไล่คุณออกจากบ้านมันจะดีกว่านะถ้าคุณจะเป็นฝ่ายไปเองเงียบๆแล้วก็อย่ามาให้เราเห็นหน้าอีกล่ะเข้าใจที่ฉันพูดนะ
คุณคิดจริงๆเหรอ ว่าผมอยากจะอยู่ต่อหลังจากเห็นอะไรที่เกิดขึ้นที่นี่ ขอโทษทีนะผมจะมาที่นี่อีกก็ต่อเมื่อปลาเกียยังอยู่ที่นี่ในฐานะภรรยาของอาบีไม่ใช่เพราะว่าพวกคุณ